สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้มาถึงร้านน้ำปั่นเนาะ
ไว้ข้างหลังดีกว่า
เอา ตามสัญญาพี่น้องเลี้ยงน้ำปั่น ฮะ
ทางลงไป
สะ
ไอ้เด้
บ่เอารถ
เออมีแต่สอง
สั่งรถกี่รถ
เอาซ่านมไข่มุกให้เฮา แล้วเด็ก
ครับ
เอาเดียวเลย
เมื่อวันเป็นเมื่อวันเป็นเมื่อเป็นเมื่อแล้ว
สั่งยังไม่กินนี่ ฮะ
น้ำปั่น
โอ้
อยู่นี่ห้องน้ำปั่น
น้ำปั่น ก็นี่ไงน้ำปั่น เนาะ ซื้อห้านเจ้ยังนี่
กินเนาะ
ห้านสีม่วง
ฮะ
ห้านสีม่วงห้านกาแฟสีม่วง
ห้านกาแฟสีม่วง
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 โดย
ร้านกาแฟสีม่วง
สีม่วน
สีม่วง
สีม่วงอ๋อ
เห็นบ่สีไอ้ สีนี่
โอ้พี่สีโอ้ตาย อยู่ใส่นี่ location
มหาไซ
มหาไซอยู่ตรงหน้าปั๊ม ปั๊มยังนี่ปั๊มแก๊สบอกหรือปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน AP แม่นบ่
โดย
โอ้น่าทุกท่าน เจ้าของร้านชื่อสีม่วงนะครับ ร้านกาแฟสีม่วง เนาะ น้องๆเพิ่นอยากกิน ชาไข่มุกนะทุกท่าน ผ่านมาแล้วผ่านมาอีกเนาะมันเหมือนมีอะไรพูดกอกหูอยู่นะทุกท่านนะครับ มันไม่จอดมันเหมือนมีอะไรอยู่กอกหูอะ โอ้ทางนี้เจอคนรู้จัก โอ้โหนู่น รถไถซิ่งไปเติมน้ำมันพี่น้อง มาเติมนี่เลยเหรอ น้ำมันมาเติมนี่บ่
โดย
โอ้โห
อันเวียดก็ได้แต่ยันมันมืด
มันไก่เนอะไก่อยู่ได้นี่ อ่ะอากาศร้อนๆพี่น้องจัดน้ำปั่นสักหน่อยนะครับ หานน้ำปั่นสีม่วงนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ที่เราจอดรับประทานกัน นะครับ ตรงหน้า นะครับปั๊มนะครับ AP พี่น้องนะครับปั๊มน้ำมันเลยนะครับอยู่ตรงข้ามกัน นะฮะ
อะไร
คือ เวลา
เอาไปแล้วแบตเบิดแล้ว
ฮ้อนๆได้กินน้ำปั่นนี้ก็สุดยอดแล้วนะทุกท่านนะครับนี่
8%
คือเวลาสมมติเวลาไปเที่ยวไปโน่นนี่นั่นทุกท่าน เราสามคนนี้จะแชร์กันนะครับนะเลี้ยงน้องๆนะครับ แชร์กันเราจะจดค่าใช้จ่ายไว้แล้วก็ มาแชร์กันแบ่งกันนะครับ ยกเว้นของส่วนตัวเนาะ แต่ถ้าส่วนรวมเราก็จะแชร์กัน
อันนี้
เป็นเรื่อง ปกติของพวกเราเนาะตั้งแต่ขาเข้าแล้วนะครับ ค่าผ่านดงผ่านด่านค่าทุกอย่างนะครับ
ไอ้
โดย
เบิ่งไหมอันนี้ค่ะ
ยังเลย
เขาเอิ้นว่าชาเขียว
เขียววะล่ะ <laughs>
เป็นภาษาเขียว
ชาเขียว
เขียวเดี๋ยวมันก็เขียว
เปิดได้บ่ได้บ่เนี่ย
บ่เคยกินบ่
เมาเลย
บ่เคยกินอ่ะ
เจ้าแหละน้องบ่เคยกินเลย
บ่เคยกิน
บ่
โอ้แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้เคย
แก้วละเท่าใดนี่
10,000 กีบ
10,000 กีบ 10,000 กีบ 10,000 10,000 หมื่นเนาะ
มือนั่นแหละ
หมื่น
หมื่นกีบ
จักบาท20 บาทเนาะ
ประมาณนี้แหละ
จ่ายเงินไทยได้บ่ ได้เนาะ ไข่มุกจุกจุก โอ้ยถึกใจแห้ง เอาอีกแก้วหนึ่ง ปึ๊บครับ
ขอบใจ
ใจเดี๋ยว ขออนุญาต จ่ายเงินก่อน
จากแล้ว
โอ้ยล่วงหัวตายแล้วล่วงหมดแล้ว โดย
เก็บให้เก็บให้ สิบ่เอาดอก
บ่
<laughs>
<laughs> ขอบใจไป
ขอบใจเด้อ
ทุกท่านตอนนี้ก็ได้ซื้อของ น้ำปั่นสมใจแล้วเนาะ เราต้องเอาใจหน่อยนะครับ เพราะว่ามีไกด์อยู่แค่นี้ หาหมู่บ้านไหนก็ยากยากเนาะไม่มีใครไปกับพวกเรานะครับ เราก็ต้องบริการอย่างดีผุนเปิดประตูให้พร้อมพี่น้องเอ้ย เอา
อายเขาก่อน ลืมอายเลยป้าไปนี้ ให้ลงผู้สาวอยู่หั่น
ปึ๊บ พี่เราจะนั่งข้างหลังเอา โอเคครับผมไปเดินทางต่อครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ